ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกับเนลอีกแล้วนะคะ วันนี้เนลก็อยู่ที่ห้างที่เมืองที่อยู่เป็นห้างที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในเมืองแล้วแหละ <laughs> แต่ก็อาจจะไม่เท่าที่ Paris หรือว่าอะไร วันนี้จะพามาดูต้น Christmas กัน แล้วก็จะไปดูว่าวันนี้เราไปซื้อของเรามีอะไรบ้างข้างในห้าง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปตาม ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วง Christmas แล้วก็มี decoration เต็มไปหมดเลย แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาซื้อของกัน แล้วก็มาทำ mission หนึ่งอย่าง ก็คือการถ่ายรูปคู่กับของที่แบบเกี่ยวกับ Christmas ไป นี่ก็เป็นห้างที่แบบค่อนข้าง จะใหญ่ที่สุดในเมืองแล้วอะค่ะ เป็นห้างที่แบบว่ามี อะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบขายทั้งกับข้าว แล้วก็ขายเสื้อผ้าเครื่องสำอาง โอเค เดี๋ยวจะขอดู list ก่อนนะคะว่า mission ของเราวันนี้จะมีอะไรบ้าง เจอละ ก็คือ vocabulaire de Noël นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป ดูข้างในกันว่าเราจะหาอะไรเจอบ้าง เราคิดว่าเราเจออันแรกแล้ว นะ ก็คือ le cadeau ก็คือกล่องของขวัญเราไปดูกัน กล่องของขวัญนะคะ คือ le cadeau แต่ทีนี้ก็มีหลายอันก็คือ les cadeaux แล้วเติม x เข้าไปลงท้าย เสียงอาจจะไม่ชัดหน่อยเพราะว่าเราใส่หน้ากาก mission ที่สองคือกวาง กวางเรนเดียร์ เราเรียกว่า le renne le renne c'est le renne แปลว่ากวาง มีหลายตัวก็เป็น les rennes เติม s อะค่ะ โอเค เราก็มาเจออีกอันหนึ่งแล้วก็คือ Santa Claus le Père de Noël ฮะ <laughs> Le Père de Noël แปลว่าเขาเรียก Père de Noël คือคุณพ่อวัน Christmas หรือว่า Papa de Noël ก็ได้ โอเค ขอ แล้วเราก็เจออีกอย่างหนึงนะคะ คือ les boules de Noël les boules de Noël ก็คือตัวที่ห้อยคือ ornament มีหลากหลายมากเลยอะ ไอ อีกอันนึงคือตรงนี้ นี่คืออันไหนเอ่ยอ๋อ La couronne de Noël La couronne de Noël แปลว่ามงกุฎโนเอลนะเป็นมงกุฎ Christmas แต่ว่า เราเอาไว้ห้อยตรงประตูนะคะ La couronne de Noël Couronne แปลว่ามงกุฎหรือว่าอะไรที่เป็นวงกลม ที่ถักไว้เลยอะ6 ยู น่ารักมาก ตัวนี้คือ étoile แปลว่าดาว étoile มีดาวสี โอเค อ่ะอันนี้คือ ange l'ange แปลว่านางฟ้า l'ange จึง C'est la bonne à neige ใช่ไหมเอ่ยใช่ la bonne à neige หาถุงเท้ากันอ่ะมีถุงเท้าพอดีเลย Le chaussette de Noël นี่ค่ะ มีเป็นคู่ Le chaussette de Noël ก็เป็นอันนี้เอาไว้ใส่ candy ข้างใน ตาย เรากำลังตามหา ต้นสะปังอยู่นี่เอง มีต้นสะปังด้วย Le sapin de Noël เป็นต้น Christmas นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน อันนี้เขาเรียกว่ากระดาษห่อ เอกระดาษห่อของขวัญเราเรียกว่า papier cadeau มี polar bear เอ้ย เราเจอแล้ว lutin le lutin เออ ตัวเอลฟ์เนี่ย le lutin มี lutin ตัวอันนี้ด้วยกับ lutin อันข้างบน ก็มี lutin ข้างล่างด้วย เออ lutin เยอะมากเอ้ยเป็นเด็กๆ อ๋อ นี่ไง snowman Le bonhomme de neige ปุ๊บนี่ไงต้นสะปัง Le sapin de Noël นี่ค่ะคือ Le sapin de Noël เป็นต้นสะปัง เขียวๆอันนี้คือ La bougie La bougie แปลว่า เทียน เราก็จะมีเทียนเอาไว้จุดรอบบ้านกัน เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตะกร้ากันนะคะ โอ้ตัวเองนูเทลล่า3 ยูโรอ่ะซื้อได้ปะ เนี่ย
ที่ตอนยังไม่หมดเลย
โอ้ไม่หมดก็เก็บไว้ได้ นะนะนะ
วาง
ฟู คนไม่มีอรรถรสในการกิน ไปเลย ได้แล้วนี่มีแชมเปญ Le Champagne นี่นะคะ Le Champagne ก็มาดูกันได้เลย แต่ก็มีไวน์อีกหลายแบบที่วางไว้ ตามมาตามมา ติ๊กติ๊ก ไม่มีเหรอ Bûche de Noël โอ้ขนมขอนไม้ ขนมขอนไม้ไม่มี ไม่มีขนมขอนไม้ปกติมันต้องมีเว้ย Bûche de Noël เขาอาจจะขายช่วงปีใหม่ เราคาดว่าเขาจะขายช่วงปีใหม่ เอาไปมันเป็นขนมโรลแล้วก็มีครีมโปะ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 มีไหมเอ่ย คือมันจะหน้าตาแบบอย่างนี้แหละ แต่มันเป็นขนมโรลเป็นแยมโรลอะ เราซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะ ของเต็มตะกร้าเลย ก็เดี๋ยวเราจะเอาของไปเก็บแล้วเราไปกินข้าวไปปิกนิกกันที่สวน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่สวนกันว่าจะเป็นยังไง วันนี้อากาศค่อนข้างดี น่าจะมีที่นั่งไม่เปียกไม่ให้นั่ง ไปเราไปกันเลย ว้ายรถเข็นไม่ไป <laughs> ตื้อมันหนักอะ
A few moments later.